วันนี้เราจะมาเอาคอมไปไว้โรงเรียนกัน หลังจากที่ครูได้โพสต์ลงไปนะครับใน Facebook ส่วนตัวของครูนะ ว่าจะเอาคอมเนี่ยมาซ่อมสัก2เครื่องเพื่อที่จะเอาไปใช้งานที่โรงเรียน แต่ว่าน่าเสียดายหนึ่งที่คอมที่ทำเนี่ยมันใช้ได้แค่เครื่องเดียวพออีกเครื่องหนึ่งมันบอร์ดมันพังชิปมันใช้งานได้ไหมนะครับ แต่ว่าตัว CPU เนี่ยยังถือว่าเร็วอยู่ก็ เดี๋ยวครูว่าเดี๋ยวครูจะถอดเอา CPU เนี่ยนะไปใส่กับตัวของโรงเรียนแหละตัวอื่นที่ว่ามันเก่าๆนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันเป็นช็อกเก็ตเก่านะครับช็อกเก็ตก็แค่ 775 นะครับ ดังนั้นเนี้ยค่อนข้างที่จะเก่านิดนึง แต่ถามว่า ขอแค่รัน Windows 10 แล้วก็ใช้งาน Word Excel PowerPoint 2016 ได้เนี่ย ครูก็ดีใจแหละนะครับ นักเรียนจะได้มีคอมใช้เพิ่มขึ้นอย่างน้อยก็อีกสักตัวถึง2ตัว โดยส่วนตัวของครูครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยได้ใช้คอมพิวเตอร์คนละเครื่องนะครับเพื่อการเรียนรู้ที่ดีนะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP แรกเลยนะที่ว่าครูจะพูดภาษาเพชรเลยนะครับ ส่วนว่าใครที่ฟังภาษาเพชรไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวถ้าครูว่างครูจะทำซับไตเติลให้ โอเคขับรถไปอะไรไปมัน อาจจะอันตรายนะเดี๋ยวครูขับรถก่อนดีกว่าเดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่ และตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับก็ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะเดี๋ยวเราเปิดหลังรถเราก่อนดีกว่าว่า หลังรถมาหลังรถคุณเนี่ยเอาอะไรบ้างนะครับวันนี้มาดูกันดีกว่า <laughs> อุ้ยหลังรถคักไปหน่อย นะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูแป๊บหนึ่ง จากที่เห็นนะครับ คอมสองเครื่องคือเครื่องนี้และเครื่องนี้แล้วก็บอส เอามา วันนี้นะเดี๋ยวเรายกขึ้นไปบนห้องแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดดูดีกว่าว่าคอมเครื่องนี้สเปคข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวยกกันเลยดีกว่า โอเคครับก็มาคนเดียวนะก็ยกได้เทียเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราเอาคอมไปไว้บนห้องกันดีกว่านะ เดินขึ้นแดงนิดเดียวเหงื่อคู่แตกคลิปแล้ว วางก่อน โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับจากเครื่องที่ว่าสมบูรณ์ที่สุดก่อนนะครับโดยเครื่องที่นะครับเดี๋ยวครูจะถอดให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองต่อคอมดูก่อนนะครับเราลองเปิดเครื่องดูว่าเครื่อง ทำงานยังไงนะครับสเปคเครื่องข้างในมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวมาลงมือ ถอดกันเลยดีกว่า โอเคครับ คราวนี้เราก็มาสำรวจ System Info กันดีกว่านะ Processor นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็คือ CPU นั่นแหละนะ CPU ก็คือ Quad Core นะครับ รหัสของมันคือ 9550 ความเร็วอยู่ที่ 2.83 เป็น 4 Core 4 Thread Memory ครับ RAM ความจุอยู่ที่ 4 จิกเต็ม เนื่องจากเราใช้การ์ดจอแยกนั่นเองนะ เดี๋ยวเราลองมาดูส่วนประกอบในส่วนของตัวฮาร์ดแวร์กันบ้างว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างเมื่อกี้ครูถอดไปแล้วนะ และนี่ก็คือส่วนประกอบฮาร์ดแวร์ข้างในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย CPU Mainbord RAM การ์ดจอ การ์ดจอตัวนี้เป็น ASUS GT 630 มีฮาร์ดดิสก์500 จิกะไบต์นะครับ แล้วก็มี CD-ROM อีกหนึ่งตัวนะ โอเคสำหรับครูถือว่าแค่นี้พร้อมใช้งานแล้วนะ ก็โอเคครับวันนี้นะ ภารกิจเอา คอมพิวเตอร์ที่บ้านมาให้นักเรียนใช้ก็ได้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนในเรื่องของการติดตั้งแล้วก็ การทำงานอื่นเนี่ยเดี๋ยว ใกล้ๆเปิดเทอมเดี๋ยวครูต้องมาเล่นแล้วนะครับ เดี๋ยวครูก็จะมาทำให้นักเรียนอีกทีนึง นะ ส่วนสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไปก่อนละ บ๊ายบาย